ไปกันบายบายกันเอามือมาเอามือมาเดี๋ยวเอามือมาป้าก่อนตอนนี้ป้าก่อนบายบายก่อนบายบายกันเออจุบลาก่อนจุบลาเออ
โอ้ย
ฝากกดติดตามเด้อฉันนะ ฝากกดติดตามพระคินเด้อฉันนะ
ที่จริงเขาสิไปคันได้
นี่ ฮะ
ที่จริงเพิ่นมีคันได
นี่ เว้าเด้อเว้าเด้อจำเด้อ เว้า เดี๋ยวแล้ว
ไปบ่ย่างค่ะไป
อ้าวสบายดี
ทันได้ล่ะ เออไปแนวบ่เห็น
นี่ โอ้ย พาไอ้พาคินมาลิ้นเด้อ
ข่อยจนได้คู่ใหม่ข่อยหาเลาะตลาดดาวเฮือง อยู่ดาวเฮืองพุ่น
มาเล่นวัดภูจำปาสัก กำลังย่างขึ้นนะ กิ้วกิ้วพุ่นพุ่นเนี่ยลูกพุ่น พุ่น พุ่นเด้ประชาติ ชาติหิน พุ่นวะย่างขึ้นเทิงพุ่นวะว่าเขาเจ้าขึ้นบ่
พูดแรกค่ะเธอคือ
อ๋อ
ปกว่าอยู่ว่ายูทูบเบอร์บ่จะเฮ็ดทาง เนี่ยเฮาย่างอันนั้นผิดเฮาย่างผิดทางนะคะ
เนี่ยเบิ่งหน่อยเบิ่งกล้องหน่อยเนาะ ฮะ
พูดทาง
บ่
มันลงย่างทางนั้นก็ได้ทางนั้น นี่ที่ว่าเขาจะเห็นเป็นเสาเป็นเสาอันนั้นเด้
อืม นี่ย่างนี่ บรรยากาศดีเด้อมื้อนี้เด้อ ฝนบ่ตก
ขึ้นได้ขึ้นได้
ฟ้าแดดดีอยู่
จะแนวขึ้นไปเห็นก็จะยืนลงมา
อืม
เพื่อจะขึ้นหอฐานค้าสั่นเนี่ย
เคยมาจักเทื่อเนาะ ครั้งแรก มากับลูกชายกับ เมียนี่ย่างก่อน เด้ฮอดแล้ว ฮอดปราสาทละ ปราสาทหินแล้ว เออลงไปมันสิเป็น เป็นอ่างน้ำ เป็นหนอง เป็นสระใหญ่นะ โอ้ย มายามอัน อัน บ่เป็นเทศกาลนี่ก็ เขาบ่วุ่นวาย คนบ่หลาย บรรยากาศดี นี่เด้อไผบ่เคยมามาลิ้นเด้อ แข่งจำปาสักนี่ วัดภูจำปาสัก ก่อน ศิลา เบิ่ง เจ้าแกะสลักใส่หิน รูป อาจจะเป็นรูปพญานาค หรือว่ารูปงูเนาะ <coughs> พูน นี่ไอ้นามาแล้วพูนไอ้นามาแล้ว นี่ นี่ไปไปถ่ายรูปเมื่อยไป ถ่ายรูปเมื่อยไป ใส่เกิบวันนี้นะลูก ใส่เกิบยางนะ เอ้ย ปวดแขน ปวดแขนนะใส่เกิบไป ใส่เกิบใส่เกิบลูก ใส่เกิบเด้อใส่เกิบละยางนะ ใส่เกิบละยางนะ ใส่เอาเกิบลูก ใส่เอา ใส่บ่ถึกเบื้องเออเดี๋ยวถึกแล้วไปบัดนี้ไปไปหาแม่
โอ้ยถือกระได
อืมไปถ่ายรูปนำแม่ไป ไป
บ่ทายอารดบ่เอื้อย
สาดหินเด้อ
ผู้ที่หิวส่งเลย
นี่ กินกระทายรูปบ่ เอ้ย
บ่ทายรถบ่อายมุ้งหมีงามแล้วจะทายร่วมทายหยังกันที่เอื้อย เราฟัน
นี่เป็นปราสาทใหญ่นะ หลังนี้ก็ใหญ่คือกัน หลังใหญ่ขนาดพี่น้อง พุ่นเขาเจ้าเข้าถ่ายอยู่ใน ถ่ายรูปอยู่ใน
เจ้าถ่ายให้ข้อยกับลูกหน่อยติ
พูน เขาสิขึ้นไปเทิงพูนบอน
ไว้ติ
สูงๆพูน
ถ่ายรูปให้ข้อยกับลูกหน่อยติ
เออเออ ถ่ายอยู่นี่วะ เอ้า
เจนโอ้ยทางนึง อยู่อีกวันนึงเลยดูอยากทางอีหยังอยากได้กับลูกนี่นะ
ไป ย่างขึ้นเทิงพุ่นโอ้สูงเลยพี่น้อง เป็นก้อน เป็นเสาเป็นเสาเขาเจ้าเฮ็ด สมัยโบราณนี่เนาะ ยิ่งใหญ่อลังการ คิดย่างเอาไหมลูก คิดย่างเอาบ่ นี่
ทำไมไม่ขายสิ
นี่ พูน เอามา
เดี๋ยวพาลูกย่างไปหอนโฮมติให้
สิบอกตัวนี้บ่แมลง ตัวเขาจะแต้มแม่นขี้หิน
โอ้ยเก็บแห้งไว้ได้อนั่งเอ้ย เสือสิไปบืนนะ
ขึ้นไหวบ่
เมื่อก่อนหาขั้นได้ตัวนี้แหละคอยบืนขึ้นหาขึ้นเอ้ย
ตูดตูด ใส่ บืนขึ้นนี่ เอาเขาจะให้ขึ้นเลยมัน
ฮะ
ไปขึ้นเทิงหมด ขึ้นเทิงนี่ อัพ บัมบัมบัม
สู้
ไปพูดละขึ้นไปพ่อกันอยู่เทิงพุ่นเด้อบัดนี้ สิถ่าย วิวบรรยากาศให้เบิ่งขึ้นไปฮอดเทิง ตอนนี้ย่างขึ้นก่อน เพิ่นมัดแขน ซื้อขันหมักเบงในบูชา
น้ำเย็นเด้อ
ก็มีลันคองเสียงสีนี่เนาะ เพิ่นมัดแขน ไป ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นกระไดดิ
กินน้ำบ่ผู้บ่าวเอ้ย
มานี่มีบอลขายน้ำพร้อมเนาะ โอ้ยย่างขึ้นมานี่นะ พุ่นละเทิงพุ่น อืม พุ่น วิว วิวมันเป็นสระเนาะอยู่ลุ่ม ไป ซื้อนกเอานกไปปล่อย ไปลูกไปไป ไปไปขี่หลังขี่หลัง เฮ้ขึ้นฮอดแล้วคุณ นี่สันกับมูเลย สันขนาดนี้นี่นะ ประมาณสามสิบ สามสิบปลายเมตร
กบไปแล้ว
อายุน้ำแม่กัน น้ำแม่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
โอ้ย
เออทูๆจะมากินไหมคะขึ้นไป
วิวโอ้ สูงขนาด ฮอดแล้ว โอ้
บอเมื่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 อ สองสองคนบอมึงมึง อาหารสองคน
เย่
กินไปแล้ว
ขึ้นมาฮอดถึงแล้วเป็นยัง ปล่อยนกแล้ว
ถูกอันนั้น
เฮ็ดบุญปล่อยนกแล้ว
ถูกดูดมือข่อยแล้วไปกองทะเลเขาจับออกเขาคิดว่ามันสิบ่ไหม้แล้วมิ้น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 แล้วไปจับแล้วมิ้น
ก็ดึงออกแล้วแม่มันมันติดกัน
ดึง
ดึงตัวมันติดอืม
มันก็แห้งขาด ดึงมันพันแห้งขาด
นะดึงทึกจังหวะมันก็บ่ขาด นี่เราไปอัน เราไปอันไหว้พระมาละ นี่แหละบอลอยู่ในนี่แหละเนาะบอลไหว้พระแล้วล่ะเราบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอย่างนี้ แต่ว่าขึ้นมาฮอดบอลสูงสุดละ จุดสูงสุดเบิ่งชมวิวข้างลุ่มพี่น้อง โอ้น้ำของพุ่นขาวๆทางนั้นว่า
อยู่ไกลๆนะ
อืม อันนี้สระน้ำนี่ ไกลนี่ อ้าว
จะโคแล้วมัน
จบคลิปไปสำนี้เนาะ มีต้นหมกม่วงเนาะขึ้นมาทางนี้เนาะโอ้ต้นหมกม่วงใหญ่พุ่น ใหญ่ที่ใหญ่เป็นต้นหมกม่วงอยู่นี่หลายมีต้นหมกม่วงพี่เนาะ นักท่องเที่ยวก็มาหลายขนาดมีนักท่องเที่ยว มาแต่ไทยเขาเจ้ามาหลาย นักท่องเที่ยวไทย อ้าวจบคลิปไว้สำนี้เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันเอามือมาเอามือมา เดี๋ยวเอามือมาป้าก่อนตอนนี้ป้าก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกันเออจุบลาก่อนจุบลาเออฝากกดติดตามเด้อฉันนะ ฝากกดติดตามพระคินเด้อฉันนะ <laughs> ฮะ
จำเจ
นี่ เว้าเด้อเว้าเด้อจำเด้อ เว้า <laughs> ได้แล้ว
ไปบ่ยังค่ะไปบ่